อะไรจะดีกว่ากัน ของกินชิ้นใหญ่หรือว่าชิ้นเล็ก ฉันของเราในวันนี้จะหาคำตอบในคำถามนั่นเอง มาเริ่มกันเลย ต้องอร่อยแน่ๆ ถ้าพร้อมแล้วงั้นก็ลุย อ๋อขอฉันเริ่มก่อนนะ มันคืออะไรอะ มันคือ Pop It นี่นา เล็กจังเลย น่ารักจัง ตาเธอแล้ว ของฉัน Pop It ใหญ่กว่า เจ๋งอะ อดใจเล่นไม่ได้จริงๆ ถึงตาเธอแล้ว แน่นอน ว้าว โห ใหญ่จังเลย ว้าว นี่มันเป็นของฉันนะ เล่นของเธอสิ ก็ได้มันเล็กมาก เล่นได้ยังไงเนี่ย เล่นไม่ได้เลย
Oh.
ใช่ มือเธอใหญ่เกินไป จริงด้วย ฉันต้องใช้มือที่เล็กกว่านี้ ฉันมีมือที่ต้องการพอดี เล่นได้ง่ายเยอะเลย เอ้ย อะไรกันเนี่ย ระวังด้วยสิ ขอโทษนะไม่ทำอีกแล้ว ฉันมีไอเดียอีกอย่างหนึ่ง เอากาวแล้วก็กิ๊บมา เอาล่ะ จากนั้นก็บีบกาวลงไปที่กิ๊บอ่าฮะ ได้แล้ว และจากนั้นติด Pop It ลงไป ฉันว่านี่ฉันได้กิ๊บที่เก๋ที่สุดเลยอะ โอ้เข้ากันมาก ฉันชอบ ใช่สุดยอดเลย
Oh, thank you.
ขอบคุณนะ ไมค์แต่เธอแล้ว Pop It ของฉัน ทำอะไรได้บ้างนะ จริงด้วย ฉันมีกรรไกร เราจะตัดมันกัน
Hey!
โอ้โห อย่ามารบกวน จริงๆ แล้วฉันก็ไม่อยากทำหรอก แต่มันน่าสนใจอะ ฉันทำได้แล้ว ฉันอัจฉริยะดูสิ เคสโทรศัพท์ของฉัน โอ้โห เจ๋งอะ อย่าแตะต้อง อ๋อ ใช่แล้ว Pop It ของฉัน ฉันสามารถเล่นได้ทั้งวันเลย แต่ว่าทำอะไรได้อีกนะ ฉันมีไอเดีย ฉันชอบเย็บผ้าและสร้างสรรค์สิ่งที่น่าสนใจ เดี๋ยวฉันจะสร้างอะไรที่น่าสนใจให้ดู ทุกคนต้องชอบแน่ๆ โอ้โห จินตนาการอะไรขนาดนี้ต้องถ่ายเก็บไว้ ใช่ ฉันไม่ต้องการมันแล้ว เรียบร้อย เสร็จแล้วยูนิคอร์นของฉัน อีกอย่างนะ แป๊บหนึ่ง นี่คือสาย และตอนนี้มันก็กลายเป็นกระเป๋า
Hmm.
เหลือเชื่อเลย เจ๋งมาก ฉันก็อยากได้เหมือนกัน
No.
ของฉัน ฉันทำเอง อิจฉาไปสิ ไม่เอานะมาเล่นกันต่อเถอะ ฉันเริ่มก่อนได้ไหมอะ เฮ้อไม่นะ นี่แหละที่ฉันกลัว ให้ตายไหมเปิดสิ
Okay.
ฉันไม่อยากเปิด บ้าเอ้ย บรอกโคลี่เหมือนกัน แต่อย่างน้อยก็เล็กกว่าของซูซี่
Oh, really?
ฉันโชคดีที่สุดเลย ฮะ ดูสิ ลงไปทีเล็กนิดเดียว ฮู้ ไม่ทำให้ฉันกลัวทำไมเนี่ย อย่าทำแบบนั้นอีกนะ เอาล่ะ ต้องกินมันแล้ว ดูสิเธอกินเลอะเทอะไปหมดเลยอะ หัวเราะอะไรกัน อะไรหรอ หมดแล้วไหมตาเธอ ฉันไม่อยากกินมันเลยบรอกโคลีดูน่ากลัวอืมอย่าแหยง ฉันกินไม่ไหว กินให้อร่อยนะเคี้ยวสิเคี้ยว ทำไมฉันต้องกินมันด้วยกลืนไม่ได้ด้วยซ้ำเคี้ยวสิเคี้ยว เอาไปเลยคนบ้าตีฉันทำไมเนี่ยจะได้รู้ไง เอาล่ะบรอกโคลีฉันจัดการได้เอาไปเลยเอาไปเลย เสร็จแล้วตาเธอไม่เร็ว ก็ได้ยิ่งเร็วก็ยิ่งดีฉันจะกลืนมันลงไปไม่ต้องเคี้ยวด้วยซ้ำ อย่าแหยงอะ ฉันต้องกินให้หมด จะหมดแล้วถึงฉันจะไม่ชอบก็ตาม คำสุดท้าย อะไรกันเนี่ยฟีบี้ ฉันกลืนลงไปแล้วรู้สึกดีจังเอาไม่นะมีบางอย่างแปลกๆเธอเป็นสีเขียว ฟีบี้อะไรของเธอเนี่ยอย่าแหยง กลิ่นเหม็นมากเลยซูซี่ทนไม่ไหวแล้ว โอ๊ย ไม้กวาดสิ ไม่ฟีบี้เธอก็ได้และฉันก็มีลูกตามันเล็กนิดเดียวเองอะไมค์ อ๋อฉันมีตาที่ใหญ่กว่าเจ๋งไปเลย ซูซี่ตาเธอแล้ว ฮะใหญ่จังมหึมา เหลือเชื่อ นั่นตาฉันนะ โอเคฉันจะกินก่อน อยากรู้จังว่าถ้าฉันโยนมันล่ะจะรับได้ไหม สำเร็จ ตาที่สามอยู่ในปากฉันแล้วอร่อยจังเลยอ๋อตาเหนียวเหนียวมีน้ำหวานด้วยอยากกินอีกจังกินไม่พอเลยอะ ตาฉันแล้วมันใหญ่แล้วก็น่ากินขอบ้างได้ไหมไม่
Awesome!
มาเลยงั้นก็อยากลองใช่ไหมก็ลองสิฮะ เจ็บนะ มันเป็นตาของฉันอย่ามาแตะต้อง
Oh no!
ปล่อยนะ มันแตกเลย แบ่งออกเป็นสองส่วนขอโทษเอาคืนไปสิ
Oh no!
ฉันรู้ว่าต้องทำไงให้อารมณ์ดีขึ้นเอาช้อนไปสิ จริงด้วยแบบนี้กินง่ายกว่าเยอะ อร่อยจังฉันหยุดกินไม่ได้เลยอะ ทั้งอร่อยและก็หวาน เป็นเยลลี่ที่อร่อยสุดๆเลยอยากกินอีก โอ้ฉันมีครึ่งนึง นี่คือเยลลี่ที่อร่อยที่สุดที่ฉันเคยกินมาก่อนนะ ซูซี่ตาเธอแล้ว ใช่ทำไมต้องใช้ช้อนด้วยในเมื่อกัดก็ได้กัดแล้วก็เคี้ยวฮะ โอ้โหซูซี่หิวแค่ไหนกันเนี่ย ฉันเอาตากไปไม่ได้ ฮะสมน้ำหน้า ไม่ตลกนะ งั้นก็มาช่วยเธอกันมานี่มา เราเข้า โอ้ไม่นะ มันหลุดออกมาแล้ว อะไรกันเนี่ย แตกละเอียดเลยอะขอชิ้นหนึ่ง ของฉันนะห้ามกิน มาเป่ายิงฉุบกันเถอะ ใครชนะ ฉันชนะ งั้นก็เปิดสิ เบอร์เกอร์ใหญ่และก็น่ากิน เราไม่ไหวแล้วอยากลอง เธอโชคดีจัง ฉันว่าฉันต้องโชคดีเหมือนกัน ไม่นะ เล็กจิ๋ว ไม่เห็นโชคดีเลย งั้นก็ตาฉันแล้ว ฉันได้เบอร์เกอร์ขนาดธรรมดา แต่มันอร่อยที่สุด ซูซี่ กินสิ ก็ได้
Bingo!
ฉันมีไอเดีย เอาผ้าเช็ดปากมาจะได้ไม่เลอะเทอะ มันจะช่วยยังไง และก็มีมีดและส้อม หั่นเบอร์เกอร์โอ้น่ากินจัง เข้ามาในปากเลย โอ้ยน่าเบื่อ มันเรียกว่ามารยาทอะไรจะน่าเบื่อกว่านี้เนี่ยง่วงจัง ยังอร่อยเหมือนเคย อืม ใช่แล้วมารยาทเช็ดปากสักหน่อย ตื่นได้แล้ว งั้นก็ปลุกแบบนี้แหละ ทำไมจะทำแบบนั้นน่ะ เพี้ยนจัง เกนเซ ใช่ ฉันมีเบอร์เกอร์ ทุกคนดูสิ จะสอนวิธีกินเบอร์เกอร์ที่ถูกต้องให้ เห็นไหมหายไปแล้วอ๋อสุดยอด โอ้ยระวัง เฮ้ยอย่าแหยงอะตาเธอเล่า เบอร์เกอร์ยักษ์ของฉัน ทำไมกัดไม่ได้อะมันใหญ่เกินไป ยากจัง ฮะส้อมกับมีดล่ะอ๋อไอเดียดีมากงั้นก็มาลองกันเลย ไม่สำเร็จอะหั่นไม่ได้เลย มันเล็กเกินไป ฉันมีของอยู่นะ โอ้โห มันใหญ่มาก แต่ก็หั่นไม่ได้อยู่ดีอะทำยังไงดีเล่า คิดสิ คิดสิ
Bingo!
ใช่แล้วเลื่อยไฟฟ้า เฮ้ย ระวัง มันต้องได้ผล เป็นไงฉันบอกแล้ว ตอนนี้นะฉันจะกินมัน สำเร็จฮะสำเร็จอะไรเล่า เราเต็มไปด้วยผักเนี่ย ขอโทษ เอาล่ะเลื่อยไฟฟ้าไม่ต้องการแล้ว มาลองเบอร์เกอร์กัน ขอสักชิ้นเนาะ
Okay.
ได้สิ เอาไปเลย ให้ตายเถอะ ฉันมีเบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุดในโลก โอ้ มันฉ่ำมาก ซอสนี่อร่อยจริงๆ ชิ้นเดียวก็ไม่พอ อยากกินอีก กินจากตรงนี้ ตรงนี้ โอ้โห ฉันจะไม่เหลือแม้แต่คำเดียวจะกินให้หมดเลย นี่คือเบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุดที่ฉันเคยกินมา ฉันชอบมันมาก อย่าแหยงอะไรมารยาทอิ่มแล้ว กินอีกไม่ไหว ดูตัวเองสิ ไม่นะ มันเป็นไปได้ยังไงอะดูสิเธอบวมเลย ตลกจัง แย่ที่สุด หมดเวลาสนุกแล้วสิ และอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ช่องของเราแล้วเจอกันใหม่นะ